นะครับตอนนี้ผมกบสายป่าครับได้ยืนอยู่ที่พื้นที่บ้านทุ่มครับตำบลน้ำมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับ
ไฟไหม้บ้านอันพ่อตู้น้อยจันทรกับบ้านไอ้สงเดี๋ยวนี้นะ
อันตัวน้อยแล้วออกมาแล้วบอกแล้วเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้ว
อันคนนะ
มาแล้วออกมาหมดแล้ว สบายเด็ดเพาะสีดสกัดหลังนี่นะไว้นะ
สกัดหลังนี้นะมันจะมาหลังนี้เออ
เพราะว่าไม้มันโดกแล้วเนี่ย
มันโดกมาทุกหลังหละ
เออแม่นแม่นแม่น เก็บถังแก๊สไกลๆเลย โอ้โห โอ้ย
นางน้อย
เจ้ายกไปเป็นไห้บุญนะ
รถไฟอยู่ตรงนี้เนี่ยเจียบอกคนเข้ามารู้อีกอันนึงเข้ามาทางนี้ไม่บอกว่าเข้ามาทางไม่มันมีสองคันมาทางนี้แล้ว เข้ามาได้แล้ว
ใหม่จากหลังครับเนี่ย สองหลังหลังนี้
เข้าไปที่สาม
หลังนี้มีคนอยู่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีคนอยู่หลังนี้นะครับ
มี
มี
มีแต่คนเขาออกมาหมดแล้ว
อ๋อครับผมคาดว่าสาเหตุเกิดมาจากอะไรครับ
ไฟฟ้านั่นแหละครับ
ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับเนาะ
เบื้องต้นเบื้องต้น
เบื้องต้นก่อนนะครับเนาะ คาดว่าออกจากหลังนี่ก่อนเป็นบ่ครับ
ผมหมอลูกผมกับทีมงานก็เพิ่งมาครับสนับสนุน
ครับผม
เนี่ยกำลังสนับสนุนมา เนี่ยมันหลังนี่หลังนี่ครับลูก อาจจะเป็นฮัลโหลครับ อยู่บ้านทุ่มบ้านทุ่ม อาจจะเกิดจาก คันขาวล่ะ ความเออ สองหมอนี่นะ
เออว่ามันว่ามันอยู่หมองนี่แหละเกิด
หมอได้หมอหนึ่งนะสองหมอนี่ที่ว่าดำๆเนี่ยแม่นบ่ สองหมอนี่แหละที่มันดำๆ
ว่ามันเกิดหันไฟแล้วบ่ อ่ามันสังกะสีมันอยู่ที่ไหน เออสังกะสี มันจะร่วงไปเลย เร็วขนาดนี้
ไม่ไม่ได้จังม่วงครับเนี่ย ประมาณจังม่วง
ประมาณ เจ็ดโมงกว่า
เจ็ดโมงเช้า
เออเจ็ดโมง
ตอนนี้เป็นเวลาจังม่วงแล้วครับตอนนี้ครับ เจ็ดโมงห้าสิบสองเกือบแปดโมงครับ
เจ็ดโมงห้าสิบสอง มาผ่านมาแล้วชั่วโมง
ครับ
ชั่วโมงละ
เริ่มแรกจากน่าจะหลังนี้ก่อนนั่นป่ะครับ
คิดว่าเนี่ย
คิดว่าน่าจะหลังนี้ก่อนเนาะ
สายไฟกับ
ครับหลังหลังนี้ผมมีคนอยู่ป่ะครับ
ไอ้บ่มีให้ลูกเถอะ
แต่แต่หลังหลังนี้มีคนอยู่
มีคนอยู่แต่มันเอาประทัน
ครับผม
วิ่งหนีก่อน
ครับขนของออกท่านปะ
เออถามแกอยู่มอไซค์ออกได้
ครับผม
ยังยังยังมีรถ